สุด
ล่าสุดเนี้ยกูไม่ได้เล่า
ล่าสุดนางกาหายโศกหายเศร้าอะไรโหนางไปดูมงดูหมอมาเขายังสิกลับมาหานางอยู่
กูหายตั้งแต่กูไม่ได้ไปดูหมออีน้องกูไปส่งไปสอบ
นางก็เลย นางก็เลยซื้อ
บ่หากติดต่อได้แล้วฮะสลองไปเอ่ย
ติด
ขอบคุณสามโลหกสิบบาท
ติดต่อยังบ่ได้จะไปสลอกสลองอยู่ใส่
ลองหน่อย
เอาอย่างได้ก็เนื้อคู่
อีหนูผูก็แหละอันบอกแค่เอาไปใช้ดอกอืมเสืออาโล
หกสิบบาทจ่ายมาโลดนี่ข้าวปุ้นนี่
นี่ ซื้อกับปุ่นตำให้อากินนี่
เจ้ายังมา เจ้ายังมาหวานรอบก็ว่ารถตอนนี้บ่มีเงินซื้อ
มาฟังดูจะเอายังมาหวานล้อมก็เอามาแล้วตอนบ่มีเงินซื้อ
บัดสิตายเด็กก็โฟดลงอย่างชั้นอย่างซี่ พี่น้องเอ้ยนางอกหัก
กูบ่ไปทำหาแล้วสิ
บ่ได้ไปนำหาไผเด้อเออ
กูบ่เสียไปใส่ดอกหน้า
มึงมาเสียบ่ไปเอ้ยมึงให้บักไก่แล้วไปนำหาป่ามันมึงไปนำหาเด้อป่ามึงอกหักผูกคอตายเครือมักบัวผูกคอตายหมอโนและสิเห็นหมอโนคนสวน
เครื่องหมักบวบเลยไปน้อง
เครือมักบัว
เครื่องหมักถั่วก็มีนะนี่
<laughs> บ่เครือมักถั่วมันอยู่ต่ำเด้เครือมักบัวคะแนนเป็นขางสูงมาเอ้ยไปหามังหงมาตำใส่กระแป้ง
หาอยู่ใส่เป็นคันหน้าคันตากูเด็ก
คืออันคือซื้อมาเมื่อหอยเอานำไปเลย
ปะเอื้อยหนาไปยังคือเป็นตุ่มกระดอด จักและเฮาบ่ฮู้
กูนอนเด้อเคยกูเครียดสองสามมื้อนี่ให้หน้าคือก็ได้คือ
สบายดีพี่น้องโอ้ยท่านข่าวบ้านบ่อึดน้ำมาหุงนะ
เจ้ากะชวนอีแม่มาเอาน้ำเสี่ยวเรา
เออมาเอานอนยาทองป่ะ
เออเมื่อขอ
ปะ
แต่เมื่อวานเรายังย่างละถงมา
มันจากต้นเลยมันแค่เอาแบบอะไร
หาพันแล้วก็ให้ต่อยเอาเองโลด
เอาอยู่เทิงยอดมันเด้อจะอย่าไปเอาหมากต้นมันนะ
หาเอามาเหงามันมือนะมันเหิบบ่
น่ะ
มันเหิบบ่เอ้ยนอน
มันหมากเทิงปลายมันโลดอยู่แค่
หน้านี่ซื้อกระแป้ง
ติดต่อยังบ่ได้แล้วยังบ่ได้งานซ้ำเลย
มาทันได้งานซ้ำพันลงไปเห็นหยังซะ
ยังไหวอยู่นี่
อืมเอาบ่เอาบ่เงินค่ารถข่อยสิโอนลงไปหายบ่ดู
เอื้อ เอื้อมึงใจกูเว่าบ่
เออ
อืม
สิมาทางป่าบ่ได้งาน มันหนีมึง
ไม่ต้องซ้ำใจ
เออสำเติม เออ
ว้า
อากะสำเติม
ไม่น่าซ้ำเติมเอาความจริง
อืมอืม
ทีนั้นแล้วคืนนี้ดูเป็นตาย้านนั่นอีก
บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นตาย้านไปตื้อ
อืม มึงน่ะมึงว่าไปเผาไปหาหมุนเขาในมุ้งในม่านเขา
ขออนุญาตหัวพี่น้อง
บายน้ำมันจังได้จะเบิ่งดูนี่
เออ เออ เอาอีกแล้วอันภาพเก่านะ
หน้าตาจะมันคือบักดินเนาะชู
บ่ไรให้อาบางว่ามัน
เอ้ ยมิฐานสวีทกันอีกเฮ้ย
อืม สิบ่ให้หมุนแนวได้เนาะป้าเอื้อย
พี่น้องภาพหน้าจอ
อืม อืม
กันมาแห่กับแม่ฮีเคียว
ฝุ่นปิ่นไปหาอาเบิ่งแน่
แม่ดำ
ให้ไอ้โน่เบิ่งแน่น่ะ
แม่บ่แม่นเจียวแม่ให้โอกาสลูกเขาไปหมุนหากันนะก็เป็นสมองนะลูกเอ้ย
เบิ่งแล้ว
อืมมื้อดุนเดือนชามหั่นน่ะ ก็ไปหาผัวซะก่อนยังได้ลงไป
ร้อยหน้าตาเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
อู้ก็บักดินนี่แหละเฮ้ยหนาใหญ่ๆกันนี่แหละ
เบิ่งหน้าตาแต้แล้วก็พอ
หากเราดำเนาะปะเอื้อยถอดแต่ว่าเราดำเนาะ
เฮ้ยอ้ายมาคุยด้วยเนาะมาคุย
อ้าย
นั่นแหละยังว่าถอดแต่ว่าเราดำวะ
เอ็งบ่ฮู้ว่าเป็นอ้ายเป็นน้อง
ถอดแต่ว่าเราดำยังวะถ้าเราขาว
แสดงว่าเฮ้ยใหญ่เอื้อยเบิดสะเทวัดน้องเตะ
โอ้โอ้ย
ไปว่าเอามาลุงมาเซ็งเด้อเขาสิไหมกินหมูเพิ่น
ว่ามาลงมาเซ็งง่าย
เออ เอ้าก็ของแม่นเฮ้ย
งานมึงเบิดเลยมาแค่เนี้ยเขตโรงเรียนอยู่ไป
อืม หญ้าลมหญ้าลี่
ยาตีปลูกกี่หน่อย
อืม
แม่อีจ้อยยาเพิ่น
อืมเฮ้ยมึงก็สิบ่ได้ห้องอีจอยเพื่อนแล้วได้บัดนี้
อืม
มันก็ในสถานะใหม่แล้วมันก็เป็นใหญ่แล้วบัดนี้
เอิ้นมันคือเก่าน่ะนี่เราบ่ทันได้เอาการพู้น
จากอาดำก็เป็นป่าดำแล้วบัดนี้
วันนั้นเด้ เออ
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 โอ๊ย อันนี้ก็บ่เกี่ยวกันเด้อ อันนี้ก็น้องพ่อพู้น
เออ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 
ก็จิบ่เกี่ยวนะได
เฮ้ยน้องพ่อกันเลยอะเอื้อยพัวมึง
อือ
อืม
กูเป็นเอื้อยผัวมึงเด้อเออ
เอาคือเขาบอกห้าในห้องยาลังได้สะ
เอื้อยผัวกูบ่แม่นมึงดู
สิห้องยาลังให้หยังห้องลุงลังมันยังใช่ห้องยาลังว่ะสิเป็นบ้าบ่วะ <laughs> ไปเที่ยงเขาอีกได้ <laughs> ห้องลุงลังว่าสิให้ห้องยาลังว่ะมันบ่แม่นแนวว่ะห้องลุงแล้วก็ห้องป้า
จะแม่นแล่นน้อยรถแต่ละคันน่ะน้อยเอ้ยเอ็งว่าจะเมื่อปาดเฮือนอยู่จักมื้อใด
มันล่มมาอีกแล้วแม่เอ้ยบ่เมื่อปัดกระซังผุ่นเดือนหาผู้จึงมาปัดแล้วก็เดือนหกแล้วก็ลงนา
โอ้
ฮะ
มันติดอยู่ทางไพ่เลยเฮ้ย
อัน นางไพ่เฮ็ดหยังก็เอ้ยหนอนเดี๋ยวนี้ขวกระแป้งนี้ก็เดี๋ยวว่าขวกระแป้งไปทอดมือเอามาหุงนะป้าเอ้ย
เห็นเขาลงย่างเขียนน่ะได้เด้อเขาว่ามีแต่เขียนน้อย
ใครลงยังเขียนนะแม่
ก็แม่บักดำชุ่มแม่สามารถง่ายแต่
ชวนไปเอื้อยไปเงี้ยงติหาว่าคามันฮอดนะเสียพอบังคับลงยังเขียนเมื่อคืนผัดกินข้าวเด็กแล้วก็แล้ว
โอ้ย อีเอื้อยไปเยี่ยงเขียดนะมันสิไปเฮ็ดหยังจะโตผู้ชายนั่งของหมกอยู่มันก็ยังบ่เห็น อีหนูนี่เขียนอะแม่ไม่ใช่คุณอาใช่คุณอา
สิอันนี้เนาะ
มุนแต่มันบ่ไปบ่
ได้ก็ไป
เราไปรถเมาหรือเราไปบัสปะเอื้อย
ไปบัตร
ปะเอื้อยบัสเขาเจ้าเปิดเห็นแล้ว
บัตรพาสปอร์ตน่ะเฮ็ดได้ แต่บัตรประจำตัวนี้เฮ็ดบ่ได้
เอา
อืม
ผัดบัตรประจำตัวเบิดอายุได้สิได้ใส่
เออร้อย เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าเครื่องตายเครื่องมันยัง
เฮ้ย โฆษณาขายหน่อยนะ
ฮะ
ตายบัตรนั่น
เฮ้ยซื้อเสือซอยไปมินี่แน่
อือ
เช่นก็ได้
เสือเบิ่งลองบักหลายซื้อเฮ็ดหยัง
ซื้ออะไร
เช่นนะฮะยังเอาตัวหนึ่งเส้น
เซ็นก็บ่มีเงินเซ็นเดี๋ยวนี้นะ
พูดแพงแสนเจ็ด
แสนเจ็ดแสนแปดก็บ่มีเงินเซ็น
ฉัน เอา
มาแบบอาใส่นี่
อืมขณะซื้อมาก็ใส่แล้วล่ะ
ใช่ผู้เซอร์อยู่ไสวะ
อืม
ลำไก่หน่อยก็ตัวหนึ่งคนนี้เฮนอยากได้
อืมบ่มันหนาแล้วสิเอามือให้พ่อบักไก่บ่
เฮ้ยเอ็งเอ็งเอ็ง เอ็งก็อยากได้อยู่นะบ้านอาจารย์น่ะ
อีแม่น่ะอยากได้แบบคนๆแบบวันเจ้าเอฟมาขายให้เซาติงหั่นเด
อื้ มใช่ได้ล่ะ
หลายหลายมื้อนั้นน่ะเขาขายน่ะยาย
อืม
มันลงแล้วเรื่อง
ในบ้านอาจารย์น่ะ
มันลงแล้ว
เห็นบ้านอันนั้นเฮ็ดก็หลายบ้านนั้น
350หนึ่งในออนไลน์น่ะเนาะ
บ้านอาจารย์น่ะ
เอ็งเอ็งบ่ได้มาแค้นกระบอกใด
ในบ้านข้าราชการเฮ็ดก็หลาย
แค้นเลยธรรมดาน่ะเด้
อืม
เสือเป็นคนแบบมีคอ
โอ้ยเจ้าก็เอฟมาขายให้เราแหน่นแม่มินนี่
แค้นเลยธรรมดาเลย
แทนจะบอกอะไรแทน
แขนก็บ่ออกแบบมัน
บ่ได้แม่นแค้นหัดน่ะเด
มันเป็นน้อย้ๆแหลมๆลงมาหั่นเด้
เออ จะมาแข้งเจือกเลย
โอ
อืม
้ไปบายบายแหละอันซ้ายเพราะว่าโอ้ย มันวิยามหนาวบ่แห้งเลย
มันนุ่มๆมันหมอนในมือนะบายนะ
เฮ้ยเว้าหลายเอาเกือบใช้แดกเมื่อวานนี้มันทันได้จ่ายเงินเขาอยู่
เออ เฮ้ย ไปมื้อนี้ไปยืมอีกแล้วเฮ้ยสี่สิบพัน
มายืมมาซื้อหยัง
ได้ลิงสองตัวนี่ใช่
โอ้
ซื้อเออ
เองนี่แหละ
ซื้อลิงก่อนซื้อน้ำสางซื้อลิงน้ำสาง
อืมซื้อลิงน้ำสางตัวสาวพันบัดเฮาสิมาแต่จมดอกผีคนบ่สั่งเฮาบ่สั่งเฮาก็บ่ซื้อมาให้แล้วตัว10บาทตัว20บาทสิอึดพี่ชัง
โอ้ตัวหาบ่ซื้อสิไปถาแต่สั่ง
ลิงเฮาอะนะซื้อมาสี่หาโตวตัว20บาท
กูยังสั่งตอนลงปูสี่ตัวเก้าสิบเก้าพัน
สั่งในออนไลน์นะมันถืออยู่ได้
จะไปซื้อปักซองตัวละสามสิบห้าตัวละสี่สิบพัน
เออสั่งในออนไลน์นะถืออยู่
ตัวละสี่สิบพันปักซองแบบมาใส่
ไปทอดมาเอามังหงนั่น
ส่งข้าสะน่ะนางคานเขาตัวเจ็ดสิบเลย
ไปยายไปเอามาหุงปะ
มันไปกับไผแม่
บ่เดียว
เออ อีเดือนอย่าไปน้ำมันนั่นเนาะ
ไปปะไปเอาก็ได้
พี่ชายก็เอาช่องตัวมาตกแต่
เอาซื้อส่งไม่รู้
ไล่เด้
ส่งไลน์นะได้
อ่ะ
ไล่แค่นานานะ
นุ่งบ่ได้
ไลน์นะได้
เอ้ยไล่คือไล่อันส่งข้าวยาวเนี่ยมาข้าฉัน
อืมส่งข้าวยาวพอปากไก่มันลายเลยใส่ข้าวยาวมันบ่มีจังเอาอันนี้กะ
และอัน
มีแต่ตัวบางๆเสือหนาสองตัวนะพัดแพงบ่หนู
ไปไปไปนุกอะ
ไปทอดปลาเอื้อยมาเอานะ
มึงสิไปหนึ่งจงข้าวยาวอยู่นี่
บอกไปอ่านนุ่งเห็ดยังดิไปเลยรถ
อืม อืม
เติบนะกาม้าครับจริงหนึ่ง <laughs> กับป้าวันนี้แล้วตื่นมา
อันตัวไปซื้อใหม่นะ
นี่จะซื้อใหม่นะใช่
วะเออเอาแบบเก่าอีก
เออ เก่า
แม่น้ำเกลือเฮ้ย.